สวัสดีครับ เตะติดเทรนขอนำเสนอ คลิปนี้มีครบทั้งของดีของจริง และของที่ต้องพูดกันแรงๆครับ จากนักเตะที่ไม่ใช่ตัวเลือกแรก แต่กลายเป็นตัวจริงที่ขาดไม่ได้ จากที่เคยดูแล้วเฉยๆ สู่เด็กอายุ 18 ที่ต้องยอมรับเต็มใจ สื่อเวียดนามชี้ตรงจุดทำไมไทยครองบอล 62% แต่ชนะจีนไม่ได้ และประโยคที่ต้องพูดกันให้ชัด ฟุตบอลไม่มีโชค มันมีแค่คนที่เตรียมพร้อมกว่า ทั้งหมดนี้ครับไม่ใช่คำปลอบใจ แต่คือความจริงของฟุตบอลไทย ทั้งหมดนี้ครับอยู่ในคลิปนี้ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย ไม่ใช่ตัวเลือกแรก แต่กลายเป็นตัวจริงที่ขาดไม่ได้ ถ้าถามผมตรงๆนะครับว่านักเตะคนไหนที่ผมชอบที่สุด ผมตอบแบบไม่ต้องคิดเลยวิชั่นอินอาราม แต่ถ้าถามว่าใครคือคนที่ทำให้ผมอึ้งที่สุด แปลกใจที่สุด ขอพูดชื่อดังๆเลยครับ อุซมะเทียงคาม อุซมะครับไม่ได้เริ่มต้นจากในฐานะตัวหลัก ไม่ได้อยู่ในข่ายชื่อแรกๆ ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นตัวเลือกซีเกมด้วยซ้ำ แต่พอเกมแรกเขาถูกส่งลงตั้งแต่นาทีที่ 12 จากตัวสำรอง กลายเป็นคนที่แฟนบอลหลายคนถามเหมือนกันว่า เฮ้ย คนนี้โผล่มาจากไหนวะ สิ่งที่ผมอยากพูดเลยก็คืออุซมะนะครับไม่ได้เล่นดีแบบวูบวาบ แต่เขาเล่นดีแบบโคตรมาตรฐาน เกมรับไม่พลาด อ่านเกมนิ่ง เติมเกมรุก กล้าขึ้นทุกนัด แบ็คขวาเรารับแน่น แต่แบ็คซ้ายอย่างเขาเติมสุดเส้นทุกครั้งที่ทีมบุก นี่ไม่ใช่ฟอร์มแบบได้โอกาสแล้วฟลุก แต่มันคือฟอร์มของคนที่พร้อมอยู่แล้ว แต่ไม่เคยถูกมอง และยิ่งดูยิ่งเจ็บนะครับ เพราะในระดับสโมสร เขาไม่ใช่แกนหลัก แต่พอขึ้นเวทีทีมชาตินะครับ กลับยืนระยะได้ดีกว่าหลายคนที่ถูกมองว่าชื่อดัง หลังจากนี้ผมมองว่าถ้าสโมสรยังไม่กล้าใช้อูเซมะให้ได้มากขึ้นนะครับ แปลว่าปัญหาอาจจะไม่ใช่ที่นักเตะแล้ว เพราะเวทีทีมชาติพิสูจน์ให้เห็นชัดว่าเด็กคนนี้พร้อมเล่นในระดับที่สูงกว่าที่เคยรับ ถ้าได้รับโอกาสลงต่อเนื่องนะครับ นี่คือแบ็กซ้ายที่สามารถยึดตำแหน่งยาวๆได้จริง ไม่ใช่แค่ตัวสอดแทรก และแฟนบอลล่ะครับ คิดว่านักเตะที่เล่นดีเพราะได้โอกาสกับนักเตะที่เล่นดีเพราะชื่อเสียง คุณจะเลือกแบบไหน และคำถามสุดท้าย ถ้าเวทีทีมชาติยังมองเห็นศักยภาพ แต่ถ้าสโมสรยังไม่กล้าใช้ ปัญหาอยู่ที่นักเตะหรือสายตาคนเลือก คอมเมนต์มาคุยกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับ จากเฉยๆสู่ของจริง วิชั่นอินอาราม เด็ก 18 ที่ทำให้ต้องยอมรับ ในเรื่องแย่ๆของทัวร์นาเมนต์นี้ มันก็ยังมีเรื่องดีอยู่เรื่องหนึ่งครับ และผมขอพูดตรงๆเลยนะครับ ผมเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับวิชั่นอินอารามแบบสิ้นเชิง ผมเคยดูวิชั่นนะครับ ตอนอุ่นเครื่องกับจีนเมื่อปีก่อน ความรู้สึกตอนนั้นก็ทั่วๆไป ยังไม่ชัวร์ว่าจะขึ้นมาเป็นกำลังหลักได้ไหม แต่พอได้เห็นเขาเล่นเต็มๆทั้ง 3 เกม ในศึกชิงแชมป์เอเชียU23 คำว่าไม่ชัวร์มันหายไปหมด 3 เกมนี้วิชั่นนะครับพิสูจน์ตัวเองชัดมาก ไม่ใช่แค่การเล่นตามระบบ แต่เล่นด้วยความเข้าใจเกมที่เกินวัย 18 ปี ประกบตัวแน่น เข้าปะทะไม่หนี ออกบอลมีมุม มีความคิด เล่นในพื้นที่ที่แคบไม่แตกตื่น และจุดที่ผมชอบที่สุดเลยก็คือ รูปร่าง สูงยาวโครงสร้างดี ขาดแค่ความหนา ซึ่งพูดกันตรงๆนะครับ มันเป็นเรื่องของเวลาและวัยล้วนๆ แน่นอนครับว่าความผิดพลาดมี แต่เป็นความผิดพลาดแบบเด็กกำลังโต ไม่ใช่ความผิดพลาดจากความไม่เข้าใจเกม นี่คือความต่างที่สำคัญมากครับ คาดการณ์นะครับ ถ้าวิชั่นโฟกัสเส้นทางอาชีพให้ดี ได้โอกาสลงเล่นต่อเนื่องกับแบงคอกยูไนเต็ดไม่เร่ง ไม่หลง ไม่ไขว้เขว ผมมองว่านี่คือกองหลังที่ทีมชาติไทยจะได้ใช้งานยาวๆ ไม่ใช่แค่U23 ครับ แต่ต่อยอดไปถึงชุดใหญ่ได้จริง ของแบบนี้ไม่ได้เกิดจากโชค แต่มันเกิดจากพื้นฐานและทัศนคติ และแฟนบอลล่ะครับ คิดว่าคุณเคยดูถูกนักเตะคนไหน และต้องยอมรับเหมือนกับผมกับวิชั่นบ้าง และคำถามสุดท้ายนะครับ เด็กอายุ 18 ปีเล่นได้ขนาดนี้ สโมสรควรปกป้องและปั้น หรือดองแล้วปล่อยผ่าน คอมเมนต์มาคุยกันครับ เวียดนามชี้ตรงจุดไทยครองบอล 62% แต่แพ้เพราะใจร้อนเอง เกมนี้ผมบอกเลยนะครับว่าไม่ต้องให้สื่อไทยพูดเอง เพราะสื่อเวียดนามพูดแทนหมดแล้ว ครองบอลเยอะกว่า บุกมากกว่า โอกาสมากกว่า แต่คำถามคือทำไมยังชนะจีนไม่ได้ เวียดนามวิเคราะห์ชัดครับ เกมนี้เหมือนนัดชิงของกลุ่ม ไทยต้องชนะเท่านั้น จีนขอแค่ไม่แพ้ ไทยครองบอลถึง 62% ยิง 6 ครั้งเข้ากรอบ 2 ครั้ง จีนยิงตรงกรอบแค่ครั้งเดียว แต่ผลจบที่0-0ครับ และมันคือสกอร์ที่พาไทยตกรอบ แต่พาจีนเข้ารอบ ประเด็นที่สื่อเวียดนามพูดนะครับ ผมว่าโดนทุกดอกคำว่ารีบร้อนไม่ใช่คำด่า แต่มันคืออาการของทีมที่แบกความกดดันไม่ไหว ทุกจังหวะในพื้นที่สุดท้าย เหมือนต้องยิงให้ได้เดี๋ยวนั้น ไม่มีความนิ่ง ไม่มีความเยือกเย็น โอกาสทองนาทีที่ 57 หลุดเดี่ยวแล้วไม่จบ จังหวะนั้นแหละครับ ที่เกมมันเปลี่ยนจากเราจะชนะเป็นเรากำลังตกรอบ และตรงนั้นต้องพูดกันตรงๆนะครับ จีนไม่ได้เก่งกว่า แต่จีนเล่นตามแผนตัวเองได้ดีกว่า คาดการณ์นะครับ ถ้าไทยยังเป็นทีมที่ครองเกมได้ต่อบอลดี แท็กติกโอเค แต่ยังขาดสัญชาตญาณนักฆ่า ไม่มีคนปิดเกม ใจร้อนทุกครั้งที่ต้องชนะในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ ผลลัพธ์ก็จะออกมาเหมือนเดิม คนชม แต่เราก็เก็บกระเป๋ากลับบ้าน และแฟนบอลล่ะครับ คิดว่าฟุตบอลระดับเอเชีย แค่เล่นดีกว่ามันพอจริงแล้วหรอ หรือถึงเวลาที่ทีมชาติไทยต้องมีนักเตะประเภท ไม่ต้องเล่นสวย แต่ต้องยิงให้เข้า คอมเมนต์มาคุยกันครับ เรามาปิดท้ายกันที่ฟุตบอลไม่มีโชค มันมีแค่คนที่เตรียมพร้อมกว่า วันนี้ผมขอเริ่มด้วยประโยคสั้นๆนะครับ แต่โคตรจริง ฟุตบอลไม่มีโชค ถ้าคุณยังคิดว่าเวียดนามได้เพราะฟลุก ไทยตกรอบเพราะซวย ผมว่าเราคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วครับ มาดูข้อเท็จจริงกันแบบไม่ต้องอวยใครนะครับ เวียดนามได้ตัวผู้เล่นครบทั้งซีเกมและเอเชียนคัพปิดลีกเกือบ 3 เดือน เพื่อทีมU23 โดยเฉพาะนักเตะโฟกัสรายการเดียว เก็บตัวกาตาร์ตั้งแต่วันที่ 26 ธันวา อุ่นเครื่องกับซีเรีย เข้าทัวร์นาเมนต์แบบพร้อม ไทยซีเกมได้ครบ แต่เอเชียนคัพหายไป 10 คน ลีกแข่งตามปกติ ซ้อมก่อนซีเกม 1 สัปดาห์ ซ้อมก่อนเอเชียนคัพ 10 วัน นักเตะบางคนแยกซ้อม เพราะต้องกลับไปช่วยสโมสร อุ่นเครื่องกับทีมไทยลีก 3 ไปถึงซาอุก่อนแข่งจริง 4 วัน พอเอาทุกอย่างมาวางเรียงกันนะครับ ผมถามแฟนบอลตรงๆเลย นี่มันเรียกว่าดวงตรงไหน เวียดนามวางแผนแบบทีมชาติมาก่อนทุกครั้ง ไทยวางแผนแบบทีมชาติแทรกอยู่ระหว่างทุกอย่าง แล้วพอผลออกมานะครับ เราบอกว่าเด็กยังไม่พร้อม เวลาเตรียมน้อย ขาดตัวหลัก ขอโทษนะครับ ใครเป็นคนเลือกให้มันเป็นแบบนี้ เวียดนามไม่ได้เก่งกว่าเราฟ้ากับเหว แต่เขาจริงจังกว่าเราในรายละเอียด ถ้าโครงสร้างยังเป็นแบบนี้นะครับ ต่อให้โค้ชเปลี่ยน นักเตะเปลี่ยน ระบบเปลี่ยน ผลสุดท้ายเราก็ยังจะพูดประโยคเดิมทุกปี เสียดาย ถ้ามีเวลา ถ้าได้ตัวครบ ในขณะที่เวียดนามนะครับ เขาพูดคำเดียวเลยก็คือ เราเตรียมตัวมาแล้ว แฟนๆ คิดเห็นกันอย่างไรแต่ละข่าวล่ะครับเชิญคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ